เออเอออย่างนั้นนะเออเออเออไอ้ไอ้เป๊ะทำอะไร
เฮ้ยไอ้ฟูเข้าไปห้ามดิ
ไอ้ยังทำไมเนี่ยไอ้เด็กไอ้เด็ก
เฮ้ยเดินเข้าไปแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวจะซ้ำเดี๋ยวจะซ้ำ เดี๋ยวจะซ้ำ ไอ้อย่าหัวล้อดิบอกมาอย่าหัวล้อดิ
เฮ้ยห้ามห้ามห้ามเลยเด้ง
ต่อยกรรมการกระทืบ
เฮ้ยต่อยกันแม่เลยต่อยแม่เลย
ต่อยแม่เลยต่อยอาจารย์แม่เลย
เป้วิ่งหนีเลย
โอ้ยสองลุมหนึ่งนี่หว่า โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มันไม่มาถ่ายหนังต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ๋อ อ๋อ อย่า มาลุกขึ้นลุกขึ้น มึงร้องเหี้ยร้องไม่มีน้ำตา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกไปเล่นต่อ
ตลกตอนไหนรู้ป่ะ
เร็วลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เที่ยวอ่ะเที่ยวเที่ยว
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ไปต่อยต่อ นั่งร้องนั่งร้อง
ไอ้เหี้ยไก่แม่งกำลัง
ไปไปเล่นต่อไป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  ไปไปเล่นต่อเร็วเร็ว
มันต่อไปต่อไปเป่งอ่ะ
มึงกับกูดีกว่า
อุ้ย เล่นเกม
มึงมึงร้อนกันกูไว้มึงอย่ามึงท้าด้วย มึงอย่า
ทำไมไม่เสร็จเลย
ดูสภาพมันเดินดูสภาพมันเดิน
แล้วมีน้ำอ่ะ
แล้วมันแล้วสภาพมันแล้ว เออ เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตลกสุดยอดอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เจ็บหน้าเด็กไอ้ไหนจะมึงก็โดน
ไม่เป็นไร
หาย
จ่าจ่าไม่แย่มึงอ่ะ
มาโดนเด้งหงาย
น้ำกินได้เนี่ย
ไอ้ที่โอ้มันเยี่ยมอยู่
นี่คือที่ทำผิด
ผมยิ้มมาเข้าเลย
ที่ที่ไก่มันร้องร้องอะไรนะ